ในการเขียนโปรแกรมนะครับ เราก็เขียนมาได้ประมาณหนึ่งแล้วข้อสังเกตก็คือโปรแกรมเราก็จะทำงานจากบนลงมาล่างนะครับ จากบรรทัดที่อยู่ข้างบนนะ1 2 3 4 5ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับมันจะทำทุกบรรทัด ทีนี้ในการเขียนโปรแกรมให้มันมีความยืดหยุ่นหรือมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ มันก็จะมีคำสั่งอีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการสั่งให้โปรแกรมเนี่ยเลือกก็ได้ครับว่าจะทำหรือไม่ทำก็ได้ครับเราเรียกว่าเป็นคำสั่งการเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขนะครับ การเขียนโปรแกรมแบบมีเงื่อนไขแบบแรกที่นิยมใช้เหมือนกันก็คือการใช้คำสั่งเลือกทำโดยใช้คำสั่ง if ครับ if ซึ่ง if เนี่ยก็มีหลายแบบด้วยกันครับ เอาเป็นว่าดูแบบแรกก่อนแล้วกันครับ พื้นฐานเลยนะครับคำสั่งของ if ก็จะขึ้นต้นด้วย if นะครับ if ภาษาไทยแปลว่าถ้าเนาะถ้าแล้วก็มีวงเล็บ ข้างในวงเล็บนี้ก็จะเป็น condition condition ก็คือเงื่อนไขนะครับ ก็คือเราบอกว่าถ้าเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขในวงเล็บเป็นจริงครับ ให้ทำคำสั่งที่อยู่ข้างในปีกกานี้นะครับจะเห็นว่ามันมีเครื่องหมายปีกกาเปิด เครื่องหมายปีกกาปิด ปีกกาเปิดเป็นการบอกโปรแกรมให้รู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของคำสั่ง ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงให้มาทำปีกกาเปิด ไล่ไปเรื่อยจนถึงปีกกาปิดนะครับ แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จให้ข้ามไปเลยนะครับ ไม่ต้องทำคำสั่งที่อยู่ในปีกกานี้นะครับ statement นี่คือคำสั่งครับ อย่างในภาพ flowchart ก็เขียนมาค่อนข้างชัดเจนว่าเมื่อมันวิ่งมาถึง if ปุ๊บนะครับ มันจะเช็คเงื่อนไขก่อน เงื่อนไขอยู่ไหนครับ เงื่อนไขอยู่ในวงเล็บ ซึ่งเงื่อนไขนี้จะต้องสะท้อนคำตอบออกมา 2คำตอบนะครับ ไม่ true ก็ false ไม่จริงก็เท็จนะครับ ถ้าเมื่อไหร่เป็นจริงนะครับ จึงจะทำคำสั่งที่ if ควบคุมอยู่นะครับคำสั่งไหนล่ะที่ if ควบคุมอยู่ ก็คำสั่งที่อยู่ในวงเล็บปีกกานี่แหละนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องสนใจคำสั่งพวกนี้ครับ ข้ามไปเลย นี่คือคำสั่งของ if นะครับลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขที่เราจะวางก็เป็นเงื่อนไขอะไรก็ได้ที่สะท้อนให้เห็นว่ามันจะได้คำตอบออกมา 2 ค่าคือ true กับ false นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราจะใช้นิพจน์ในการเปรียบเทียบก็ได้นะครับ ว่าให้เอา 2 ค่านี้มาเทียบกันนะครับ ว่าถ้าเทียบกันแล้วมันก็จะได้ true กับ false ใช่ไหมครับ เท่ากับหรือไม่เท่ากับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างครับ สมมุติว่าในตัวอย่างบอกว่าถ้าผมจะเช็คว่าคุณผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ โดยใช้คะแนนเป็นตัววัด สมมติว่าผมจะอาจจะฉีกจากสไลด์นี้นิดนึงนะครับปกติเราเรียนเนาะเราจะสอบผ่านเมื่อคะแนนเกินครึ่งหนึ่งนะครับ สมมติ100คะแนนเนี่ย50ก็ถือว่าผ่านนี่นะครับ แต่ในสไลด์เนี้ยเขาบอกว่า 60 นะถึงจะถือว่าผ่านนะครับ ก็มีการออกแบบแนวคิดไว้นิดหนึ่งครับว่าขั้นแรกนะครับ ให้ทำการกำหนดค่าของ result ตัวแปร result เพื่อใช้ในการเพื่อเป็นผลลัพธ์นะครับ ว่าเป็นผ่านเกณฑ์นะครับ เขียนว่าผ่านเกณฑ์ รับค่าที่เป็นชื่อของนักเรียน แล้วก็รับค่าอีกอันหนึ่งที่เป็นคะแนนของนักเรียนครับ เสร็จแล้วคะแนนเนี่ยมาเทียบนะครับ ถ้าคะแนนเนี้ยมันน้อยกว่า 60 จริงนะครับ ถ้าจริงให้บอกว่าไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ ถ้าจริงบอกว่าไม่ผ่านเกณฑ์ แล้วก็ไปทำข้อ 4 ใช่ไหมครับ ก็คือให้พิมพ์รายละเอียดเข้าไป แต่ถ้าไม่จริงเป็นไงครับ ถ้าไม่จริงก็คือก็ไม่ต้องทำข้อ 3 นี้นะครับ ไม่ต้องทำข้อ 3 นี้ แล้วก็ข้ามไปทำข้อ 4 เลยทันทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเขียนเป็น flowchart ก็จะเป็นตามนี้ครับ ก็จะเป็นเริ่มโปรแกรมกำหนดค่านะครับ result ใช่ไหมครับ ว่าผ่านเกณฑ์นะครับ แล้วก็ทำการรับค่าชื่อครับ รับค่าที่เป็นอะไรครับ ที่เป็นตัวคะแนนเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วพอวิ่งมาถึงตัว A A เนี่ย มันคือจุดจำนะครับ มันก็จำไปที่ A ตรงนี้ คือ flowchart นี้มันเขียนไม่พอหน้านี้นะครับ มันก็เลยต้องทำเป็น 2 ส่วนนะครับA จำไปที่ A ตัวนี้นะครับ แล้วก็เช็คว่าคะแนนที่ป้อนเนี่ยมากกว่าไอ้น้อยกว่า 60 หรือไม่ ถ้าสมมติป้อน 80 มันก็จะเป็นเท็จใช่ไหมครับ 80 น้อยกว่า 60 เป็นเท็จ มันก็จะข้ามไปเลย แต่ถ้าป้อนว่า 40 40 น้อยกว่า 60 จริง มันก็จะวิ่งมาตรงนี้ครับ ตรง true แล้วมันก็จะมาบอกว่า result เดิมที่เคยเขียนว่าเป็นผ่านเกณฑ์ ก็จะถูกปรับให้เป็นไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ แล้วก็ทำอะไรครับ แล้วก็ทำการแสดงผลออกมาว่านายอะไรก็ว่าไปนะครับ คะแนนเท่าไหร่ ผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์นะมันก็จบโปรแกรม เพราะฉะนั้นถ้ากรอกมากกว่า 60 มันจะถูกกำหนดเริ่มต้นอยู่แล้วว่าผ่านเกณฑ์ มันก็จะแสดงว่าผ่านเกณฑ์นะครับ ถ้ากรอกต่ำกว่า 60 เมื่อไหร่ปั๊บ มันก็จะอะไรครับ มันก็จะถูกเปลี่ยนผลจากผ่านเกณฑ์ให้เป็นไม่ผ่านเกณฑ์และถูกนำมาแสดงผลตามนี้นะครับ นี่ก็คือตัวอย่างของคำสั่ง if นะ เลือกทำเมื่อเงื่อนไขเป็นจริงนะครับ วิ่งเข้ามาเจอ if ปั๊บ เงื่อนไขเป็นจริง ก็เลือกทำนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเขียนอย่างเร็วๆให้ดูแล้วกันนะครับ จะสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ ชื่อว่า exam if นะครับ Demo if แล้วกัน demo if นะครับ if demoนะครับ java นะ if demo java นะครับ มันไม่ให้มีเครื่องหมายลบเนาะเดี๋ยวผมลบเอาตัวนี้ลบทิ้งไปก่อนแล้วกันนะครับ delete permanent เลย ตั้งใหม่ตั้งใหม่ตั้งใหม่นะครับ if demo นะครับ java นะครับก็จะมี class if demo ขึ้นมาให้นะครับ แล้วผมก็ต้องมี method ชื่อว่า main ใช่ไหมครับตอนนี้ผมก็พร้อมรันแล้วนะครับ if demo สิ่งที่เขาบอกว่างั้นต้องประกาศตัวแปรขึ้นมานะครับ อันแรกนะครับ ชื่อว่าอะไรนะครับ result ใช่ไหมครับ result เท่ากับเขาบอกว่าให้ผ่านเกณฑ์ไว้ก่อน ผ่านเกณฑ์นะครับผ่านเกณฑ์ ผ่านเกณฑ์ เดี๋ยวเราไปดูตัวเงื่อนไขของเขานะครับการ result ขึ้นมาว่าให้ผ่านเกณฑ์ ให้รับค่าชื่อแล้วก็รับค่าตัวอักษรไอ้คะแนนนะครับ ก็รับค่าชื่อ รับค่าก็ต้องใช้สแกนเนอร์ใช่ไหมครับ ผมก็จะเป็นเรียกใช้สแกนเนอร์นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อสแกนเนอร์ตัวนี้ว่า input reader แล้วกันนะครับ new scanner system in นะครับ อันนี้ประกาศสแกนเนอร์มา สังเกตนี้พอเรียกสแกนเนอร์ปุ๊บ import บรรทัดนี้ก็มาเลยทันทีครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำการสแกนเอาชื่อมาใส่ใช่ไหมครับ ผมก็จะตั้ง string name เท่ากับ input reader dot next line นะครับ อันนี้คือเป็นการอ่านค่าจากคีย์บอร์ดนะครับ เข้ามาเก็บไว้ในตัวแปร name นะครับเพื่อให้ดูง่ายๆนิดนึงผมจะพิมพ์ sout ตรงนี้นะครับ แสดงข้อความว่า กรอกชื่อนะครับกรอกชื่อนะครับ ตามนี้เลยนะครับ กรอกชื่อ ถ้าใครพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้ก็พิมพ์ภาษาอังกฤษไปนะครับ print ในที่นี้ผมจะเอา ln ออกนะครับ ให้เป็น print อย่างเดียวไม่ใช่ print line นะครับ ตามนี้นะครับ กรอกชื่อครับ sout ข้างในนี้เป็นข้อความบอกว่ากรอกคะแนนนะครับ กรอกคะแนน คะแนนที่ว่าเนี่ยเป็นเอาเป็น integer แล้วกันนะครับ integer นะครับเป็นจำนวนเต็ม score นะครับ score เท่ากับ input reader นะครับ dot next int นะครับ next int ตอนนี้ที่ผมจะได้ก็คือ ผมจะได้ค่าเริ่มต้นของ result ที่เขียนว่าผ่านเกณฑ์ แล้วก็มีการประกาศเอา ตัว name นะครับ แล้วก็ score เพื่อมารับข้อมูลนะครับลองดูก่อนนะ ได้ตามที่ต้องการหรือเปล่านะครับปึ๊บกรอกชื่อ สมมติว่านายไอรอนแมนนะครับนายไอรอนแมนกรอกคะแนนอู้คะแนนมันเปิดบรรทัดลงมาเนาะ40 คะแนนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถือว่าโอเค ตอนนี้โปรแกรมเนี่ยเริ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอา ln นี้ออกนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันปริ้นออกมาตามนี้นะครับ ก็จะได้ตามนี้เลย ตอนนี้ผมได้ข้อ 2 แล้วครับ อันแรกประกาศ result และกำหนดให้มีค่าเท่ากับว่าผ่านเกณฑ์มาแล้วนะครับ รับค่า std name กับ score เดี๋ยวตรงนี้ผมอาจจะไม่ตรงกับโจทย์สักหน่อยเอาตรงกับโจทย์นะครับตามตรงกับโจทย์เลยแล้วกันนะครับ name std name ครับรับค่ามา std name กับ score เรามาแล้วนะครับเรามาแล้วนะสมมติบอกอะไรครับ เงื่อนไขบอกว่าให้เช็คให้ if นะเช็คถ้าสกอร์น้อยกว่า 60 จริงให้เขียนว่าไม่ผ่านเกณฑ์ผมก็เขียนแบบนี้นะครับ ตอนนี้ส่วนนี้คือรับข้อมูลเข้ามาใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็คือต่อไปเป็น if นะครับif เรามาดู if ผมเคาะเป็นวรรคนิดนึงจะได้เห็นช่องว่างนะ if นะครับ if มันจะมี if ให้เลือกอยู่ 2 อัน if อันแรกก็คือ if ที่เป็นคำสั่ง if เลย if หนึ่งเป็นบล็อกนะครับผมกดอย่างนี้ก็ได้ if เลือกเป็นบล็อกนะเป็นกรอบสี่เหลี่ยม ก็จะมี if แล้วก็มีโครงสร้างสร้างไว้ให้เลยนะครับ ตามนี้เลย ก็จะมี if มีวงเล็บในตรงนี้เป็นเงื่อนไขนะนะครับ ก็บอกว่าถ้าสกอร์น้อยกว่า 60 ใช่ไหมครับตรงนี้เลยครับ ถ้าสกอร์น้อยกว่า 60 จริง ให้ทำตามนี้ทำตามนี้ทำอะไรอ่ะทำตามนี้ก็คือ ให้ผลสอบเท่ากับไม่ผ่านเกณฑ์ ผลสอบที่ว่าก็คือ result ใช่ไหมครับงั้นเราก็ไปกำหนดเลยครับ result เท่ากับไม่ผ่านเกณฑ์นะครับเสร็จแล้วตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วทำอะไรต่อ เสร็จแล้วทำถ้าสมมติไม่ผ่านเกณฑ์แล้วก็ให้ไปทำข้อ 4 ข้อ 4 คืออะไรครับ พิมพ์ชื่อนักเรียน คะแนนสอบ แล้วก็ผลสอบ แล้วก็จบการทำงาน โอเค เราก็ไปเลยนะครับ sout นะครับ พิมพ์ชื่อนักเรียนนะครับ ชื่อนักเรียนก็คืออะไรครับ std name บวกกับอะไรครับ เครื่องหมายบวกตัวนี้เลย บวกกับ คะแนนนะครับ บวกกับคะแนน ผมใส่ข้อความนิดนึง ให้มันเว้นๆหน่อยนะครับ บวกเข้าไปคะแนน สกอร์ใช่ไหมครับ สกอร์ เอามาต่อกันนะเครื่องหมายบวกเนี่ยบวกกับอะไรครับเดี๋ยวเว้นวรรคนิดนึงเว้นวรรค ผลนะครับ ผล ก็คือนะครับ result นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เอา run นะครับ ลองดูนะ ชื่อนายไอรอนแมนนะครับขอโทษ ต้องกดตรงนี้ก่อนนะ กดตรงนี้ไอรอนแมนนะครับ ได้ทั้งหมด 40 คะแนนนะครับ enter ผลลัพธ์ก็คือ Iron Man นะครับ ตรงนี้นะ std name นี่คือ Iron Man นะครับ ตัวนี้คือตัวว่างนะ โทษนะฮะพอดี หน้าต่างนี้ไม่ ปึ๊บปิด ตัวนี้คือตัวว่างครับ ตัวว่างก็คือตรงบริเวณนี้นะครับ ผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์คือ 40 นะครับ ข้อความ result ก็คือไม่ผ่านเกณฑ์ นะครับ ไม่ผ่านเกณฑ์ยังไงอ่ะก็ตอนแรก result ก็เป็นผ่านเกณฑ์ใช่ไหมครับ แต่พอเรากรอกไปกรอกมาเรากรอก 40 40 มันน้อยกว่า 60 จริงนะครับ 40 มันน้อยกว่า 60 จริง แสดงว่าบรรทัดที่ 13 เนี่ยก็จะทำงานนะครับ บรรทัดที่ 13 นี่ก็จะทำงาน พอทำงานแล้วเป็นไงครับ มันก็จะ เปลี่ยนค่า result ให้เป็นไม่ผ่านเกณฑ์นั่นเอง นะครับ ทีนี้ก็พอผ่านตรงนี้ไปก็คือ ก็จะมาทำงานที่บรรทัดที่ 15 นะครับ ตามนี้เลยนะครับ โอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลอง debug ให้ดูนะครับ ลองทำ step ทำงานให้ดูนะครับ ก็คือเราจะลอง run debug ไปทีละ step นะครับ ผมจะ mark จุดไว้ให้ตรงนี้ก่อนนะครับ ผม mark จุดสีแดงไว้ตรง บรรทัดที่ 5 นี้นะครับ โอเคนะ เราจะมาดูการทำงานของ if ทีละ step กันนะครับ กด debug นะครับ โปรแกรมจะทำงานแล้ววิ่งมาหยุดที่ บรรทัดที่ 5 นะครับ สังเกตดูไอ้เครื่องหมายลูกศรสีเหลืองๆเนี่ยมันมาหยุดตรงบรรทัดที่เราเบรกไว้นะครับตามนี้เลยนะครับ ตอนนี้ local ของเรามีตัวแปรอะไรบ้างยังไม่มีนะครับตามนี้นะครับ ผมจะกดปุ่มนี้นะครับ step over นะครับ เพื่อกระโดดไปใน step ถัดไปนะครับ ตอนนี้ จะเห็นว่ามีตัวแปรเพิ่มนะครับพอมันผ่านบรรทัดที่ 5 ไป ก็จะมีการประมวลผลโดยการประกาศตัวแปร แล้วก็กำหนดค่าเริ่มต้นให้นะครับ result เป็นผ่านเกณฑ์ ครับ step over ต่อมานะครับ ก็จะมีการประกาศสแกนเนอร์เพื่อรอรับค่านะครับ step ถัดมา step ถัดมานะครับ step over ถัดมานะครับ กดก็มีการแสดงข้อความว่ากรอกชื่อใช่ไหมครับแต่ยังไม่มีอะไรกระพริบตรงนี้นะ เพราะว่ายังไม่ได้ทำการอ่านค่านะครับ ถ้าผ่านบรรทัดนี้ไปจึงจะอ่านค่านะครับ step ถัดมาครับ กดปุ๊บถึงตอนนี้ไอตัวเหลืองๆนี้มันหายไปใช่ไหมแสดงว่ามันรอรับค่าอยู่ตรงนี้นะครับ บรรทัดนี้มันทำงานนะครับ ผมกรอกชื่อนะครับ สมมติว่าผมกรอกเป็นนายสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนครับกด enter นะครับ สังเกตว่าตัวลูกศรเหลืองมันจะกลับมาในจุดนี้นะครับถัดมา มันก็จะอยู่ในขั้นตอนที่ 9 นะครับ สังเกตเนาะ ตอนนี้โปรแกรมยังทำจากบนลงมาล่างนะครับ ตามคอนเซปต์ของการเขียนโปรแกรมอยู่นะครับก็ step ถัดมากด step ก็จะได้เป็นกรอกคะแนนตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ยังไม่พร้อมจะกรอกอะไรนะครับ เพราะว่าคำสั่ง read ยังไม่มานะครับ พอผ่านบรรทัดนี้ถึงจะรับนะปุ๊บกด step ถัดมากรอกคะแนน สมมติผมกรอกไว้ที่ 90 คะแนนนะครับ กด enter นะครับเมื่อกด enter นะครับ ตอนนี้สิ่งที่ปรากฏอยู่ก็คือจะมี result เกิดขึ้น มี std name นะครับ ชื่อว่า Spiderman นะครับนะแล้วก็มีสกอร์ที่กรอกเมื่อสักครู่นี้คือ 90 อยู่ในระบบนะครับ อยู่ในหน่วยความจำเมื่อมาถึงบรรทัดนี้นะครับ ก็จะทำการเปรียบเทียบนะครับ ตอนนี้มันพยายามจะโชว์ให้เห็นว่าตอนนี้สกอร์เนี่ยเท่ากับ 90 นะ มันโชว์ให้ตรงนี้ เพราะฉะนั้น 90 น้อยกว่า 60 จริงหรือเท็จครับก็จะเป็นเท็จอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะ 90 มันมากกว่า 60 ใช่ไหมครับ พอมันเป็นอย่างนี้เนี่ย พอเรากด step over นะครับ ตรงนี้นะ กดปุ๊บ มันจะข้ามบรรทัดที่ 13 มาเลยครับ เพราะว่าบรรทัดที่ 13 เนี่ยจะถูกทำก็ต่อเมื่อเงื่อนไขมันจริง แต่เมื่อสักครู่นี้ 90 มันน้อยกว่า 60 เนี่ยมันเป็นเท็จครับ มันก็เลยไม่ทำครับ มันก็เลยกระโดดมาเลย คราวนี้มันกระโดดมาตรงไหนครับ กระโดดมาคำสั่งถัดมาที่อยู่หลังจาก if บรรทัดที่ 14 นี่ยังเป็น if อยู่นะ บรรทัดที่ 14 ยังเป็นขอบเขตของ if อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เมื่อไหร่เป็นจริงจึงจะทำ ถ้าไม่เป็นจริงมันโดดข้ามมาเลยนะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับ มันก็พร้อมที่จะ print out 3 ค่านี้ออกมา ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ Spider-Man คะแนน 90 ผ่านเกณฑ์นะครับ และโปรแกรมก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยจนสิ้นสุดกระบวนการ โอเคไหมครับ จนสิ้นสุดกระบวนการ นั่นก็คือกระบวนการที่เกิดขึ้นในโปรแกรมที่เราเขียนนะครับ ก็จะเป็นตามนี้ จะเห็นได้ว่านะครับ จะเห็นได้ว่า if เป็นคำสั่งที่ใช้ในการสั่งให้เราเลือกที่จะทำคำสั่งที่มันควบคุมอยู่นะครับ เช่น ถ้าเรามีวงเล็บปีกาอยู่เนี่ย แสดงว่าบรรทัดที่ 13 เนี่ย if มีคุมอยู่นะครับ ถ้าเป็นจริงเมื่อไหร่จึงจะทำ ถ้าไม่เป็นจริงก็จะไม่ทำนะครับ นี่คือเบื้องต้นกับ if นะครับ คราวนี้ในการเขียนโปรแกรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เพื่อไม่ให้มันทื่อๆกันไปเนาะ มันก็จะมีการวางเงื่อนไขนะครับ มาถึงจุดหนึ่งตรงนี้ทำได้ ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ใช้ if ช่วยในการเขียนโปรแกรมนะครับ นี่ก็เป็นเบื้องต้นกับ if ใน step แบบแรกๆนะครับ ก็คือ if ธรรมดาเฉยๆนะครับ ในครั้งต่อไปจะมี if else หรือ nest if อะไรก็ว่ากันไปนะครับ คลิปนี้น่าจะยาวไปแล้วเอาประมาณนี้พอ